สนุกคิด
Yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
ดา พี่เริ่มจะหิวข้าวละ เมื่อไหร่พี่ต้นจะมาสักทีเนี่ย มันนานมากเลยนะ
นั่นน่ะสิคะไปซื้อกับข้าวที่ไหนเนี่ยทำไมถึงนานนาน
อะไรเนี่ยบ่นอะไรกันเด็กๆฮะใครบ่นอะไร เออ ไม่ต้องมาบ่นเลย <coughs> เนี่ยพี่อุตส่าห์เดินตากแดดไปซื้อมาให้พวกเราเลยนะเนี่ยเห็นป่ะ อืม
ก็คือก็
จะก็ทำไมก็บอกไปสิว่าขี้เกียจเดิน
อ๋อไม่ใช่เปล่านะคือเหมือนข้างนอกมันร้อนนะเดี๋ยวผิวเสีย
ก็เลยจะให้ผิวพี่เนี่ยเสียแทนว่างั้น
ใช่ค่ะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่คือแบบเหมือนพี่ต้นนะทั้งหล่อทั้งใจดีแถมยังมีกล้ามด้วยเออคือแบบพี่ต้นเนี่ยจะได้ทนต่อแดดดีกว่าเราอะค่ะ
เห็นว่าชมว่ามีกล้ามมาเนี่ยพี่เลยอภัยให้ เฮ้ยอะไรเนี่ย แอร์ พัดลมทีวีโน้ตบุ๊ก แล้วก็เนี่ยกระดาษเขียนแผ่นเดียวแล้วก็ขยำทิ้งเนี่ย โอ้ยปวดตับ
ปวดตับแต่จับหัว
เฮ้ย อย่ามาจับผิดพี่สิไม่ต้องนอกเรื่องเลยเนี่ยรู้ไหมพวกเรากำลังทำให้อยู่ในภาวะโลกร้อนนะเนี่ย
ร้อนตรงไหนคะพี่ต้น ออกจะเย็นสบาย
เย็น
ไม่ไหวแล้วเนี่ยแสดงว่าทุกคนยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าภาวะโลกร้อน ช้าไม่ได้ละอย่างนี้ต้องสอน
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับคุณพี่ต้น รายการช่างคิดช่างสังเกตวันนี้ขอนำเสนอตอนภาวะโลกร้อน เรามาเริ่มจากความหมายของคำนี้กันก่อนดีกว่า โลกร้อนหมายถึงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศใกล้พื้นผิวโลกและน้ำในมหาสมุทรตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ 20 แต่ภาวะโลกร้อนหมายถึงภาวะที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกนั้นสูงขึ้นอันเป็นสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของปริมาณฝนระดับน้ำทะเลอีกทั้งทำให้ฤดูกาลนะครับรวมถึงภูมิอากาศมันผิดเพี้ยนไปส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นต่อพืชสัตว์แล้วก็มนุษย์ โดยภาวะโลกร้อนนี้นะครับเกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนก็คือกิจกรรมที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศมันเพิ่มมากขึ้นได้แก่การเผาไหม้เชื้อเพลิงการตัดไม้ทำลายป่าการใช้พลังงานฟุ่มเฟือยรวมไปถึงการผลิตขยะมากมายเป็นต้น เหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆนั้นล้วนเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งครับเพียงแต่ว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลให้เหตุการณ์เหล่านี้มันมีความรุนแรงมากขึ้นกว่าปกติเราลองมาดูตัวอย่างมหันตภัยโลกร้อนผลสะท้อนจากน้ำมือมนุษย์กันดีกว่าครับ ไฟไหม้ป่าสนดำ阿拉สก้าสหรัฐอเมริกา ภัยแล้งประเทศอินเดีย ภูเขาไฟใต้ธารน้ำแข็งระเบิดประเทศไอซ์แลนด์ หลุมยุบขนาดมหึมาประเทศกัวเตมาลา แม่น้ำโกชีประเทศเนปาลเอ่อล้นท่วมบ้านเรือน พายุทอร์นาโดแคนซัสสหรัฐอเมริกา แผ่นดินถล่มประเทศเอลซัลวาดอร์ หิมะตกในรอบ 89 ปีที่ประเทศอาร์เจนตินา ธารน้ำแข็งยักษ์เฮริโตโมเรโนในประเทศอาร์เจนตินาละลาย
อืม ทีนี้พวกเรารู้แล้วใช่ไหมว่าใครมีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ยกมือ
ตุตูเองค่ะ
อืม
คือว่าตุตูเนี่ยใช้พลังงานฟุ่มเฟือยเอง เปิดทีวีแต่ไม่ได้ดู
อืมงั้นควรทำไง อืม
แชมป์ก็ด้วยครับ เปิดทั้งแอร์
อ่ะ
เปิดทั้งพัดลม
แล้วทำไง
ปิด พี่ต้นปิดให้ด้วยครับ
เอาใช้พี่อีกเออณดา
<laughs>
เออนาดาด้วยค่ะเออคือว่านาดาต้องเขียนกระดาษให้หมดแผ่นก่อนนะคะแล้วค่อยทิ้งคือนาดาผลิตขยะมากมายเลย
ว่าแต่เจ้าการเรือนกระจกเนี่ย มันมีหน้าตายังไงเหรอครับเมื่อกี้ได้ยิน
อืมดีมากแชมป์แต่ก่อนที่เราจะรู้จักเรื่องเจ้าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยพี่ว่าเราไปทำความรู้จักปรากฏการณ์เรือนกระจกกันก่อนดีกว่าไหม อืม
ก็ดีครับ
ปรากฏการณ์เรือนกระจกนั้นเป็นนกลไกตามธรรมชาติของโลกแหละครับที่ช่วยทำให้โลกมีอุณหภูมิที่พอเหมาะต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกคล้ายๆกับเรือนกระจกที่ประเทศในเขตหนาวก็ใช้สำหรับปลูกพืชนะครับโดยที่อาศัยหลักการง่ายๆก็คือเมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจกความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นก็จะทำให้อุณหภูมิภายในเรือนกระจกนั้นมันสูงกว่าอุณหภูมิข้างนอกเพราะว่าเรือนกระจกที่ติดตั้งอยู่เนี่ยจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ความร้อนบางส่วนกระจายออกไปทำให้ภายในเรือนกระจกนั้นมีอุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งเปรียบได้กับเรือนกระจกนั้นก็ประกอบไปด้วยก๊าซต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่ดูดซับความร้อนเอาไว้เสมือนเรือนกระจกของโลกครับจึงเรียกก๊าซเหล่านี้ว่าก๊าซเรือนกระจก ก๊าซเรือนกระจกนั้นตามธรรมชาติก็จะประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนก๊าซไนตรัสออกไซด์ไอน้ำแล้วก็ก๊าซโอโซนก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้นะครับทำหน้าที่ดูดซับรังสีอินฟราเรดหรือพูดง่ายๆก็คือช่วยดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกเพื่อให้โลกนั้นมีอุณหภูมิที่อบอุ่น
แบบนี้แสดงว่าที่โลกอุ่นได้เนี่ยต้องเป็นเพราะก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อ้าว นี่ชักงงแล้วนะคะเนี่ยว่าตกลงการเลื่อนกระจกมันดีหรือไม่ดีกันแน่
นั่นสิอย่างนี้เดี๋ยวตั้งใจฟังดีๆนะ ถ้าก๊าซเรือนกระจกตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีปริมาณไม่มากมันก็ทำให้โลกแค่อุ่นๆแต่ถ้าก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์เนี่ยมันจะมีปริมาณเยอะขึ้นเยอะขึ้นพอมันเยอะขึ้นมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนยังไงล่ะ
แบบจำลองเรือนกระจกอย่างง่ายลองเข้าไปนั่งในรถยนต์ที่จอดทิ้งเอาไว้กลางแดดโดยที่ปิดประตูปิดหน้าต่างทั้งหมดนะครับกระจกรถเนี่ยยอมให้แสงแดดผ่านเข้ามาแต่ว่าความร้อนในรถไม่สามารถออกไปได้ซึ่งกระจกรถนั้นก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศนั่นเอง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับก๊าซเรือนกระจกกันดีกว่าครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปัจจุบันนี้นะครับในชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่สูงถึง 379 ppm ก็คือในทุกๆล้านโมเลกุลของมวลอากาศเนี่ยจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 379 โมเลกุล สาเหตุที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็เกิดมาจากการตัดไม้ทำลายป่าอ๋อในกรณีนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าที่เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ก็เป็นเพราะว่าตัดแล้วเอาไปเผายังไงล่ะครับ ต่อมาก็คือการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลน้องๆรู้ไหมครับว่าคาร์บอนไดออกไซด์จากเชื้อเพลิงฟอสซิลมันได้มาได้ยังไงเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงแล้วก็ทับถมกันในสภาวะที่เหมาะสมเจ้าสารประกอบคาร์บอนในซากพืชซากสัตว์นั้นก็จะกลายสภาพเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็นเชื้อเพลิงและเมื่อเราขุดขึ้นมาใช้ประโยชน์การเผาไหม้เชื้อเพลิงเหล่านี้นอกจากจะได้พลังงานที่เราต้องการแล้วนะครับยังทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วยตามสมการนี้นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงบวกอากาศได้เป็นความร้อนบวกน้ำบวกคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทนปีพุทธศักราช 2548 ก๊าซมีเทนมีระดับความเข้มข้นอยู่ที่ 1,774 ppb หรือว่า 1,774 ส่วนในโมเลกุลของมวลอากาศพันล้านส่วนก๊าซชนิดนี้นะครับเกิดจากการปลูกข้าว ไม่ต้องงงครับเพราะว่ากองฟางในนาข้าวส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อมีการทับถมกันก็จะก่อให้เกิดความเน่าเสียก็เป็นต้นเหตุให้เกิดก๊าซมีเทนแล้วล่ะครับ การเลี้ยงสัตว์โอ้ยอันนี้ก็เป็นเพราะว่ามูลสัตว์ต่างๆนั้นจะมีก๊าซชนิดนี้อยู่ถึงแม้ว่าก๊าซมีเทนในชั้นบรรยากาศมันจะมีน้อยกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ว่าโมเลกุลของก๊าซมีเทนนั้นสามารถดูดกลืนรังสีความร้อนได้มากกว่าถึง 25 เท่า ก๊าซไนตรัสออกไซด์ปัจจุบันมีความเข้มข้นอยู่ที่ 319 ppb หรือว่า 319 ส่วนในพันล้านส่วนก๊าซชนิดนี้นะครับเป็นผลมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตเส้นใยไนลอนอุตสาหกรรมเคมีแล้วก็พลาสติกที่ใช้กรดไนตริกในกระบวนการผลิตรวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมผลิตปุ๋ย อย่าเพิ่งหนีไปไหนช่วงหน้ามาทำความเข้าใจกันใหม่ในเรื่องรูโหว่ของชั้นโอโซนและภาวะโลกร้อนเนื่องจากว่าเรื่องนี้มีหลายคนที่เข้าใจคลาดเคลื่อนครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
โอ้ยทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลยเนี่ยโอ้ยร้อนจริง
ตันลาแล้วค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะนะดาพี่ขออีก10 วินาทีนะ
เอ้ยงั้น1 2 3 4 5 6 9 11โอเคหมดเวลาค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะนะดาโหยนะไวเวอร์เลยอ่ะมันยังไม่ถึง10เลยอ่ะโหยนะดาอะไรพี่ขออีกนิดนึงเถอะนะนะ
โหก็มันตานะดาแล้วนี่พี่รุตู
เบาๆเบาๆอย่าแย่งกัน แบ่งกันใช้
โห
อะไรอ่ะแอร์ก็จะมาเสียอากาศที่นี่ก็ร้อนขนาดเนี้ยแล้วดูดิพัดลมมันมีอยู่ตัวเดียวตัวเล็กแค่เนี้ย สายก็ไม่สาย
พวกเรา เฮ้ยแล้วแชมป์อยู่ไหนเนี่ย ฮะ แชมป์
เฮ้ย เฮ้ยเพลินไปหน่อย
ให้บีบน้ำเย็นนานจะเข้าไปอยู่ในตู้เย็นซะงั้น
พี่ว่านะมันเป็นเพราะ รูโหว่ที่ชั้นโอโซนไม่อย่างนั้นนะโลกคงไม่ร้อนขนาดนี้หรอก
พี่รู้ตูรู้ด้วยหรอ
ใช่พี่รู้
ผิดละ
แวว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 
เนี่ยภาวะโลกร้อนและการเกิดรูโหว่ของชั้นโอโซนเนี่ย มันเป็นผลพวงมาจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์แต่ทั้งสองปรากฏการณ์เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันนะ
ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนระหว่างรูโหว่ของชั้นโอโซนและภาวะโลกร้อน การที่ชั้นโอโซนถูกทำลายเกิดบนชั้นบรรยากาศที่เรียกกันว่าชั้นสตราโตสเฟียร์โดยที่ชั้นบรรยากาศนี้นะครับทำหน้าที่ปกป้องโลกของเราจากรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งเป็นรังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนเป็นพืชหรือว่าเป็นสัตว์โดยเฉพาะ UVB ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งที่ผิวหนัง รูรั่วของชั้นโอโซนเกิดจากสารเคมีที่เราใช้ในอุตสาหกรรมทำความเย็นที่รู้จักกันดีในนามของคลอโรฟลูออโรคาร์บอนก็คือ CFC นั่นเอง ตัวการสำคัญทำลายชั้นโอโซน ส่งผลให้ชั้นโอโซนบางลงครับทำให้ UV ส่องลงมายังโลกได้มากขึ้น แต่ว่าไม่ได้มีผลทำให้โลกร้อนนะครับ เพราะว่า UV ไม่ใช่รังสีความร้อน แม้ว่าปัจจุบันประเทศไทยจะมีการยกเลิกการใช้ CFC แล้ว แต่ปัญหาที่เกิดจาก CFC ในอดีตก็ยังคงมีผลต่อไปอีกระยะเวลาหนึ่งทีเดียว เนื่องจากว่าสารประเภทนี้คงตัวอยู่ในบรรยากาศได้นานนั่นเองครับ แต่ภาวะโลกร้อนนั้นมันเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่ต่ำกว่าลงมาอีกชั้นหนึ่งครับ นั่นก็คือชั้นบรรยากาศที่เรียกว่าโทรโพสเฟียร์ซึ่งรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์หรือที่เรียกกันว่ารังสีอินฟราเรดนั้นจะถูกกลุ่มก๊าซเรือนกระจกดูดซับความร้อนเอาไว้ แล้วก็สะท้อนกลับลงมาบนโลก
อ่ะพวกเรา นี่ก๋วยเตี๋ยวคราวนี้มากินกันได้แล้
เย้
วเย
นั่นน่ะสิ
้
ร้อนจะเริ่มหิวไปเลย
พี่ว่างั้นร้อนบ่อยๆก็ดีนะ จะได้ผอม
พี่ลูกตู่
เดี๋ยวกันค่ะอย่าเพิ่งหัวเราะ ตอนนี้ตุ๊ตู่กำลังจะซีเรียสแล้ว เนื่องจากว่าตุ๊ตู่เนี่ยขอสรุปอะไรเกี่ยวกับชั้นโอโซนหน่อย คือว่ารูโหว่ของชั้นโอโซนเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นเลยเหรอคะ
นี่จะกินกันได้หรือยังคะเนี่ย นี่ทองเราจิกๆแล้วนะคะ
โอเคเริ่มทานได้เลย แต่เดี๋ยวหยุดก่อนพี่ขอบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย ซื้อมาทีไรต้องกลับไปซื้อใหม่ทุกทีเลย
เพราะมันอร่อย
ไม่ใช่ให้น้อยต่างหาก <laughs> กิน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 แต่เดี๋ยวหยุดก่อน พี่จะบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพวกเราต้องกินให้หมดนะอย่าให้เหลือเศษอาหารเพราะเศษอาหารเนี่ยมันจะทำให้เกิดก๊าซมีเทนซึ่งมันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนไง
โอ้โหพี่ต้นคะไม่ต้องบอกแล้วค่ะเพราะว่ายังไงเนี่ยน้องนิดาเขาก็ต้องกินหมดอยู่แล้ว
ช่วงหน้าห้ามพลาดทีเดียว เรามาดูผลกระทบของภาวะโลกร้อนต่อสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมกันครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
คิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
นั่นน่ะสิ
เรากำลังนึกภาพภัยโลกร้อน ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนอะครับ
นึกยังไงก็นึกไม่ออก
ก็นึกไม่ออกเหมือนกันอะ
โหนึกว่าพี่ตุ๊ตู่จะนึกออกซะอีก
แต่ว่าพี่ก็เคยเห็นมาบ้างตามพวกข่าวสารที่วงทีวีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเยอะมากพี่จำไม่ได้หรอก
เฮ้ย ภัยโลกร้อนนี่มันเกิดขึ้นแล้วเหรอครับ
ถูก เด็กๆอยากรู้ไหมล่ะว่ามีอะไรบ้าง
อยากค่ะ
งั้นตามไปดูกัน
ผลกระทบของโลกร้อนที่มีต่อสัตว์หมีขั้วโลกลดจำนวนลง 15% และน้ำหนักตัวก็ลดลง 10% เพราะว่าน้ำแข็งขั้วโลกละลาย เต่าทะเล ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นทำลายรังของเต่าทะเลหลายแห่ง อย่างเช่นบริเวณชายฝั่งทะเลแถบแคริบเบียน ปลาแซลมอนในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือลดจำนวนลงอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำทะเลในบริเวณนั้นร้อนขึ้นกว่าปกติถึง 6 องศาเซลเซียส ผลกระทบของโลกร้อนที่มีต่อพืช พืชไม่สุกตามฤดูกาล อย่างเช่นลิ้นจี่ที่จังหวัดนครพนม ผลิตข้าวลดลง พืชที่มีฤดูปลูกที่ยาวนานขึ้นครับ ก็เลยทำให้ต้องมีการปรับวันปลูกของพืชบางพันธุ์ แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแหละ ผลกระทบของโลกร้อนที่มีต่อมนุษย์ ประชากรขาดแคลนอาหารครับ โดยบริเวณทะเลทรายซาฮารานั้นจะขาดแคลนอาหารปริมาณ 33% บริเวณแอฟริกากลางขาดแคลนถึง 55% แล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาก็จะขาดแคลนอาหารกันถึง 17% อัตราการเสียชีวิตนั้นจะมีเพิ่มขึ้น 2 เท่าภายในระยะเวลา 25 ปี ก็คือ 300,000 คนต่อปีเลยครับ เพราะว่าสภาพอากาศที่มันร้อนจัดมันเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ผลกระทบต่อระบบนิเวศ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นทำให้พื้นที่ที่อยู่ต่ำมากๆเนี่ยอาจสูญหายไปจากแผนที่โลกเลยแล้วครับ เพราะว่าเกิดน้ำท่วมโลกทำให้ต้องมีการอพยพคนมากถึง 100 ล้านคน อย่างไรก็ตาม โลกร้อนมันก็มีข้อดีเหมือนกัน นั่นก็คือ ในเขตหนาวจัดและเขตทุนดราย่อมหมายถึงโอกาสหลายๆอย่าง เช่นแผ่นน้ำแข็งที่กำลังละลายได้เปิดพื้นที่ที่เคยปกคลุมด้วยน้ำแข็ง แล้วก็เผยโอกาสในการขุดเจาะแหล่งน้ำมันที่ซ่อนตัวอยู่ในบริเวณอาร์กติกของประเทศรัสเซีย นอกจากนั้นโดยทั่วๆไปในเขตหนาวนะครับ อุณหภูมิที่อุ่นขึ้นก็ยังทำให้ค่าใช้จ่ายในการทำบ้านให้อบอุ่นมันลดลง แล้วก็ยังช่วยแปรสภาพพื้นที่ในเขตทุนราซึ่งปกติเนี่ยไม่มีต้นไม้ขึ้น ให้กลายเป็นพื้นที่กสิกรรมที่ปลูกพืชผลได้บ้างแล้วครับ แต่ข้อดีเหล่านี้ก็เทียบไม่ได้แล้วครับ กับความรุนแรงของผลกระทบโลกร้อนใช่ไหมล่ะครับ แล้วเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับว่านักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ไว้ยังไงบ้าง ถ้าหากว่าอุณหภูมิของโลกนั้นยังคงสูงขึ้น ถ้าหากน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ละลายหมด จะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้น 7 เมตร ถ้าหากอุณหภูมิสูงขึ้น 2-5 องศาเซลเซียส จะส่งผลให้น้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้เนี่ยละลาย แล้วน้ำก็จะเพิ่มขึ้นถึง 3 ล้านล้านลูกบาศก์กิโลเมตร โอ้โห จะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเนี่ยสูงขึ้นอีกประมาณ 200 ฟุตนะครับโรคเขตร้อนที่มียุงเป็นพาหะนำโรคนั้นจะแพร่กระจายไปยังเขตอบอุ่น แล้วก็เกิดโรคชนิดใหม่หรือว่าการกลายพันธุ์ของโรคติดต่อเก่าๆ แล้วก็ยังมีการระบาดซ้ำมาอีก อย่างเช่นโรคซาร์ส โรคมาลาเรีย วัณโรคพวกนี้เป็นต้น
ว้าวอ๋อ
เฮ้ย มึนหัวหมดแล้ว โอ้ย
ในเมื่อมันร้อนขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ออกไปข้างนอกเลยอะคะ
โอเคงั้นเราออกไปนั่งข้างนอกกัน
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคือหมายความว่าไปข้างนอกเลยอะค่ะไปข้างนอกเลย
อ๋อ
อ๋อ
พี่ต้นคะณดาเนี่ยเขาหมายความว่าจะให้พี่ต้นเนี่ยพาไปเที่ยวนะคะ
ใช่ เอ้ยไม่ใช่คือในเมื่อข้างในบ้านเนี่ยมันร้อนขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่ออกไปตากแอร์ที่ห้างหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างอะคะ
พี่ว่าเอ๊ะจริงๆหรือว่าแอร์ไม่ได้เสียแต่เป็นเพราะแผนการเพราะเด็กๆต้องการจะออกไปเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เชื่อใจพวกเราเถอะครับพวกเราเป็นเด็กช่างคิดช่างสังเกตไม่ใช่เด็กช่างคิดช่างโกหกครับ
ก็ฟังดูมีเหตุผลนะ เอ๊ะแล้วจะไปยังไงล่ะพอดีป้าอู๊ดข้างบ้านเนี่ยเขายืมรถไปทำธุระละสิ เออเศร้าเลยเห็นไหมล่ะ แต่แกบอกว่าไปไม่นานนะแต่แกก็จะเอารถมาคืนเอ๊ะแต่ระหว่างรอเนี่ยพวกเรามาทำอะไรกันดีไหม
ก็ดีนะ
แบบว่าทำแล้วแบบช่วยลดโลกร้อนอ่ะดีไหมดีไหม
ดีครับ ว่าแต่จะทำอะไรดีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อืม
ช่วยคิดหน่อยสิคะ
ได้เลยครับ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะ ให้เรามองเรื่องใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเป็นหลัก เริ่มจากวิธีที่แสนจะง่ายได้ ปรับ Desktop Wallpaper ให้เป็นสีเข้ม ยิ่งเป็นสีดำเลยก็ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะประหยัดไฟมากกว่า รวมไปถึง Screen Saver ก็ให้ตั้ง blank เอาไว้ครับ มันจะได้เป็นหน้าจอดำสนิท ปิดคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ได้ใช้งาน อย่างเช่น ตอนพักเที่ยง และก็ตอนกลับบ้านพกผ้าเช็ดหน้าครับ แทนที่จะใช้กระดาษทิชชู่เพราะว่ากระดาษทิชชู่มันผลิตจากต้นไม้ ยิ่งใช้มากก็ยิ่งต้องตัดมาก ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ใช้ผ้าเช็ดหน้าดีกว่าครับ การชาร์จแบตมือถือ อุ้ย การชาร์จแบตมือถือของคนทั่วไปเนี่ยมันทำให้เสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ถึง 95% เพราะว่ามักจะเสียบสายค้างเอาไว้ทั้งที่แบตเต็มแล้ว รู้ไหมครับว่าถึงแบตจะเต็มแล้ว แต่ถ้าไม่ถอดออกมันก็ยังกินไฟอยู่ดี ประหยัดน้ำกันดีกว่าครับ อย่าไปใช้น้ำแบบสิ้นเปลือง แล้วถ้ามีโอกาสได้แล้วก็เปลี่ยนก๊อกที่บ้านเลยครับ ไปใช้ก๊อกน้ำแบบที่เพิ่มฟองอากาศ น้ำที่ไหลออกมานั้นก็จะมีฟองอากาศออกมาด้วย ทำให้ดูเหมือนกับว่ามีน้ำเยอะ แต่ว่าประหยัดกว่าก๊อกธรรมดาถึงครึ่งนึงเลย ใช้จักรยานครับ เวลาที่ไปทำธุระใกล้ๆบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซื้อของจ่ายตลาด นอกจากจะประหยัดน้ำมันในยุคที่น้ำมันแพงแล้วนะครับ ยังทำให้ได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพที่ดีอีกด้วย ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศา การปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ต่ำกว่านั้น ทุกๆ 1 องศาจะใช้พลังงานมากขึ้นถึง10%
และนี่ก็คือไอเดียที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนของพวกเขาทั้ง3คน และนั่นก็คือ
ลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ลดการใช้ถุงพลาสติกครับ
ทำไมพวกคุณถึงมีไอเดียนี้ล่ะครับ
ก็คือนะคะพวกดิฉันกำลังจะออกไปช้อปปิ้งก็เลยเกิดไอเดียว่าจะลดภาวะโลกร้อนด้วยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะพวกเราเนี่ยก็ได้ไปค้นคว้าถุงผ้ามาจากห้องเก็บของใต้บันไดนั่นเองนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะมาเริ่มการ paint นะคะ โดยที่เราเนี่ยจะเป็นสีสดใส
โอ้ ยพอแล้วเยอะไปแล้วเจ้าเด็กพวกนี้เนี่ยเคิมตามลมกันจริงๆเลยนะเนี่ย พวกเราพร้อมกันหรือยังที่จะทำถุงผ้า
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นลุย
เย้
โอ้ยเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยครับเด็กๆสมกับเป็นเด็กช่างคิดช่างสังเกตจริงๆ ถุงพลาสติกทำให้เราสะดวกขึ้นก็จริงแต่มันเป็นภัยต่อโลกอย่างมากในปัจจุบันมียอดการใช้ถุงพลาสติก500,000 ล้านถึงล้านล้านใบต่อปีหรือว่าเฉลี่ยทุกๆ1นาทีก็มีการใช้ถุงหิ้วอย่างน้อย1ล้านใบและจำนวน500,000 ล้านใบนี้ต้องใช้พลังงานการผลิตจากน้ำมันจำนวน 9,000 ล้านลิตรโอ้ my god ถ้านำถุงพลาสติกที่คนไทยใช้ใน1ปีนั้นมาเรียงต่อกันจะได้เป็นระยะทางเท่ากับเดินทางไปกลับดวงจันทร์7รอบเลยล่ะครับความเกี่ยวโยงระหว่างการใช้ถุงพลาสติกกับโลกร้อนก็คือยิ่งมีการใช้ถุงพลาสติกมากเท่าไหร่ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศโลกจากการเผาไหม้ในกิจกรรมการผลิตและเผาทำลายถุงพลาสติกมันก็จะยิ่งสูงมากขึ้นด้วยแต่ถ้าเรานำไปฝังกลบในกรณีนี้จะไม่เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะครับแต่ว่ากว่าถุงที่เราใช้นั้นมันจะย่อยสลายไปตัวเราเองเนี่ยย่อยสลายก่อนมาเป็นนานแล้วล่ะครับเพราะว่าถุงพลาสติก1ใบต้องใช้เวลาย่อยสลายถึง450 ปีเลยทีเดียวทางที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราหันมาใช้ถุงผ้าเนี่ยอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ1วันจะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้มากกว่า100 ล้านถุงต่อปีเลยละครับน้องๆหันมาใช้ถุงผ้ากันเถอะนะจ๊ะ
เย้ เสร็จแล้วกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนสวยไหมเด็กๆอืม
แล้ว
เท่านี้ก็ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกอีกและ
อืม
แถมยังมีใบเดียวในโลกด้วย
อือหือสวยมาก
อ้าวแล้วว่าแต่ป้าออสเอ้ยไม่ใช่ป้าอู๊ดอะไรเนี่ยเขาเอารถมาคืนหรือยังคะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่โทรหาป้าเขาก่อนนะ สวัสดีครับป้า ฮะ รถเสีย
รถเสีย
ตายละ ครับครับ เป็นเรื่องเศร้าสำหรับเด็กๆเลยเราคงไปไม่ได้แล้วล่ะทำไงกันดี
ทุกปัญหามีทางแก้ครับ
ว่ามายังไงดี
ขอคิดก่อน รถเมล์ไงครับ
แชมป์ดีมากเลยเป็นความคิดที่ดีมากแจ๋วสุดๆไปเลย
ใช่พี่ก็ว่าเป็นความคิดที่ดีนะเพราะถ้าเราไปรถสาธารณะเนี่ยมันเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนคันหนึ่งไปตั้งได้หลายคนเนี่ย ก็เท่ากับว่าเป็นการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อนได้ด้วยนะ
รู้ไหมว่าการเดินทางสัญจรโดยยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ถือเป็นแหล่งของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญยิ่งเชื้อเพลิงที่เราใช้สำหรับรถยนต์ของเรานั้นเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนั่นก็คือมีไฮโดรเจนและคาร์บอนเป็นองค์ประกอบกระบวนการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเพื่อให้เกิดพลังงานให้รถวิ่งได้นั้นจะได้ของแถมเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ตามสมการนี้ครับ น้ำมันเชื้อเพลิงบวกอากาศได้เป็นความร้อนบวกน้ำบวกคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองยังจำได้ไหมล่ะครับน้องๆ
เดิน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 เอ้ยเดิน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 
เดิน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  เฮ้ย
เฮ้ย
เออแล้วนี่เดี๋ยวจะไปหน้าปากซอยกันยังไงอะคะ
พี่มีวิธีไปอย่างนี้ไงนี่นี่นี่แล้วก็นี่
เดิน
เดิน
ถูกต้องแล้วเราจะเดินกันไป อย่าทำหน้างงสิ
ทำอะไร
เออแป๊บนึงนะคะพี่ต้นค่ะ
ไปไหนอะ
พร้อมแล้วค่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะไปข้างนอกแค่นี้นะ
ทำไมอะคะ
ผู้หญิงนี่เวอร์จริงๆเลยนะครับเนี่ย
ก็มันร้อนนี่เดี๋ยวผิวเสีย
โอเคงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลุย
ลุย
เดินเดินเดินยอมแพ้ใครชาติไทย
เดินเดินเดินแล้วยอมแพ้ใครชาติไทย
คิดและช่างสังเกต